ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่องสัพเพเหระนะครับ วันนี้เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เดี๋ยวจะให้ ครับ รถตู้โตโยต้าเครื่อง 2.7 นะครับ ปัญหาของคันนี้คือ สตาร์ท นะครับ มีอาการสะดุดนะครับ คันนี้มีการสะดุดนะ เดี๋ยวให้ฟังที่ท่อชัดๆเลย นะครับ เสียงก็เป็นอย่างนี้นะ นี่คืออาการสะดุดนะครับ ตอนนี้เป็น ระบบ เครื่อง 2.7 นะครับ VVTi ครับ ติดก๊าซ cng ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะลองเช็คดูว่าอาการเป็นอะไรกันแน่นะครับ ลองสับเป็นน้ำมันดูว่าจะหายไหมอาการสะดุดนี้ เดี๋ยวลองสักครู่นะครับกำลังสับตอนนี้เป็นน้ำมันแล้วครับ เป็นน้ำมันแล้ว ผมฟังจากเสียงนะครับ ก็ยังไม่หายนะ ตอนนี้เป็นน้ำมันแล้ว ตับสะดุด มากกว่าเป็นก๊าซอีกนะครับ เดี๋ยวจะทำการ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเช็ค ว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็ เมื่อกี้ก็ได้ซื้อ เนี่ย อันคันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ เครื่อง 2.7 VVTi นะครับ ตอนนี้ผมสับเป็นน้ำมันอยู่ ครับใช้น้ำมันอยู่นะครับ แต่ก็ยังสะดุดอยู่ นะครับ เครื่องสั่น พอสมควร ผมสันนิษฐานอาการแรกนะครับ ถ้าไม่ใช่หัวเทียนน่าจะเป็นคอย นะครับ คอยจุดระเบิดหัวเทียนนะครับจะเป็นพวกนี้นะ เดี๋ยวจะมาถอดดูนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า นะครับ ว่าคอยตัวไหนกันแน่ที่เสีย ผมก็ได้ซื้อคอยมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ซื้อคอยมาแล้ว จากที่สันนิษฐานนะครับ ราคา 850 บาท นะครับ อันนี้เป็นคอยมือสอง แต่ที่ผมซื้อเป็นคอยใหม่นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ เป็นคอยตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน ว่าจะหายไหม อาการเบื้องต้นนะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นคอยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอด เช็คดูครับ ทีละหัว ว่า คอยตัวไหนเสียนะครับก็คือถอดปลั๊กออกไปเลย คอยตัวนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ละ แล้วก็ใส่ไป ตัวที่สอง ตัวนี้ มองเห็นไหมเอ่ย ติดตรงนี้หน่อย เดี๋ยวไปขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ถ่าย คนเดียวนะครับ นี่ครับเสียง เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ใช้น้ำมันนะครับ เสียงเป็นคูโบต้าเลยนะ โอเค คันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวที่หนึ่งผมเช็คไปแล้วนะครับ ไม่เสียนะครับ ผมขอเช็คตัวนี้แล้วกันดึงง่ายหน่อย นะครับกด แล้วก็ดึงออกมาเลย ตัวนี้ก็ไม่ใช่ครับ หรือจะเป็นตัวนี้ นี่เลยครับตัวนี้เลย คอยตัวนี้เสียครับ 100% นะครับ ไม่มีปฏิกิริยาเลยนะครับเวลาดึงปลั๊กคอยออกมาเสียบเข้าไป นะครับก็จะเหมือนเดิมดูนะครับเดี๋ยวผมเสียบแล้วนะ ซูมไปใกล้ๆนะครับ ผมเสียบปลั๊กคอยแล้ว นะครับ อาการนะครับ เหมือนเดิม ไม่มีปฏิกิริยาปกติถ้าถอดคอยนะครับมันจะสั่น แสดงว่าคอยตัวเนี้ย เสีย นะครับนี่ถอดปลั๊กออกมาแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาถอดคอยตัวนี้กัน ครับ นะครับถอดปลั๊กก็อาการเดิม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน คอยตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ทำการถอดนะครับถอด ใช้ บล็อกตัว T นะครับเบอร์ 10ถอดคอยนะครับ ถอดคอยออกมา ถอดไม่ยากครับเพื่อนๆ แต่ร้อนหน่อยนะครับ เจ้าคอยตัวปัญหาเราก็ออกมาแล้วนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่ คอยตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับก็ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ เราก็ล็อก น็อตก่อน ครับมือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายไปด้วย โอเค ไม่ขันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใส่เจ้าคอยตัวใหม่เข้าไปแล้ว อาการที่ สั่นๆเนี่ยจะหายไหมครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับ โอเค เรียบร้อย เช็คปลั๊กทุกอันนะครับ โอเค ติดเครื่องเลย นิ่มเลยเห็นไหมครับ นิ่มเลยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง ท่อข้างหลังกันว่านิ่มไหม จากการที่เราเปลี่ยนคอยไปแล้วนะครับ นี่ไหมครับ เสียงท่อ กลับมาเป็นเหมือนรถปกติแล้วนะครับไม่เป็นเหมือนรถคูบูต้าแล้วนะครับตอนแรกดังปับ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 เหมือนคูบูต้าเลย <laughs> เร่งไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ครับได้ทำการเปลี่ยนคอยแล้ว โอเค เครื่องนิ่งเลยครับเดี๋ยวลองสับเป็นก๊าซดูนะครับเมื่อกี้เป็นน้ำมันนะครับ ผมสับเป็นก๊าซแล้ว แป๊บนึงนะครับนี่ ตัดเป็นก๊าซแล้วครับไฟสีเขียวขึ้น หัวฉีดก๊าซทำงานแล้ว โอเค นิ่งเลยครับผม โอเค มาดูปลายท่อใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเคครับปกติครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ มีอาการ รถนะครับเครื่อง เบนซินนะครับ 2.7 VVTi นะครับถ้ามีอาการ สะดุดนะครับ ให้สันนิษฐานไปก่อนเลยว่า อาจจะนะครับอาจจะเป็นที่ คอยตัวนี้นะครับ บางทีผ่านการใช้งานมานานมากแล้วร้อนด้วย นะครับนี่นะครับสภาพเป็นอย่างนี้เลย ให้สันนิษฐานที่คอยก่อนนะครับสะดุด ถ้าคอยแล้วเปลี่ยนคอยแล้วยังไม่หายนะครับก็สันนิษฐานที่ว่าเป็นที่หัวเทียนนะครับ ก็น่าจะมีอยู่2อย่าง นะครับถ้าเปลี่ยนทั้งคอยแล้วหัวเทียนไม่หายนะครับผมก็น่าจะเป็นที่หัวฉีด มีอยู่3อย่างนะครับ มี3อย่างในรถก๊าซนะครับ โอเคนะครับถ้าชื่นชอบก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ